เอาละทุกคนจ๋าสวัสดีทุกคนนะคะ ใน map นี้นะคะ เราจะต้องตกลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อกระแทกให้เราบาดเจ็บที่สุดนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งเจ็บยิ่งได้เงินนะคะ โอ้ทุกวันนี้พี่ก็เจ็บทุกวันเลยทำไมไม่ได้เงินวะตอนนี้นะคะ ตัวพี่พุ่งกระจายปึ้งเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้มันตันไงตอนนี้พี่เวล1เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ ยังไม่เวล2แล้วเมื่อไหร่กูจะเวล2สักทีวะเนี่ยรอนานแล้วคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรอะซื้อหรอสามารถซื้อได้หรืออัปเกรดก็ไม่รู้คุณผู้ชม อ่ะอัปเกรดหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นการอัปเกรดนะคะอัปเกรดกระดูกให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับผมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวอะไรวะนะทำไมตัวโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมขาเขินมันเยอะขนาดนั้นคุณผู้ชมโอ้ my god ไปเลยครับผู้ชมไปกระแทกไปทำไมมันกระโดดได้ทำไมเรากระโดดไม่ได้คุณผู้ชมโกงปะเนี่ยนี่ทางเกมเขาให้ปุ่มพิเศษมันหรือเปล่าทำไมเราไม่เห็นได้เลยนะคะจากไปสองแล้วโอ้โหกระตุยกระจายนะคะอุ้ยติดชิบหายแล้ววิ่งงานเข้า ติดว่ะคุณผู้ชมเอาไงเฮ้ยตอนนี้เป็นตัวสีทองแล้วว่า ไปครับผมจังหวะนี้กระแทกสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะตอนนี้เบล2อย่างคุณผู้ชมไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าฉันแถลนะคะไปลุยไปเลยลูกขอสัก500ได้ไหมคะขอเงินสัก500จะเอาไปอัปเกรดนะคะอัปเกรดสิอีบ้าพูดไม่ชัดอุ้ยได้เงินมา1,000 กว่าเลยโลทำไมได้เยอะจังอ่ะ มันได้โบนัสหรือเปล่าคุณผู้ชมไม่รู้อ่ะอัปเกรดไปเลยคุณผู้ชมอัปเกรดทุกช่องนะคะนี่เลยได้ตังมาก็อัปเกรดให้พวกคนให้หมดค่ะนี่เวล2เวล3เวลอะไรก็อัพไปค่ะ อ๋อเมื่อกี้มันเป็นตัวสีทองนะคุณผู้ชมมันเป็นโบนัสนะคะ แล้วพี่ต้องทำยังไงให้เวลมันเพิ่มอ่ะ อ๋อมาซื้ออันนี้หรอมาซื้อตัวพวกนี้หรอไปกระแทกกันต่อค่ะเจ็บสุดๆนะคะนี่เลยเหวี่ยงสุดๆเอาให้สุดพลัง เอาให้แขนขาให้หักให้หมดคุณผู้ชมโอ้ยมันเบาเกินคุณพี่หาขอแรงๆหน่อยได้ป้าไอตะปุ่มตะป่ำนี่แหละได้เงินดีคุณผู้ชมนะคะไอตะปุ่มตะป่ำนี่ละ300กว่าแล้วป้ามันติดอันนี้ มันชอบติดไอ้แท่นนี้ว่ะ มันชอบติดไอ้แท่นนั้นจริงๆนะคุณผู้ชมนะขยันติดเหลือเกินนะคะจะทำไงให้ไม่ติดอยู่ปะ หลบ มันหลบไม่ได้คุณผู้ชมมันไม่มีตัวกระโดดไงคุณผู้ชมนะคะเราต้องแบบ ปล่อยไปเลยอะตามชะตากรรมอะนะคะ อุ้ยรอบนี้300กว่านะคะเอาไปเลยนี่พุ่งไปเลยนี่400กว่าคุณผู้ชมมีโบนัสหรือเปล่าไม่มีคูณ2ว่ะคุณผู้ชม อ่ะอัปเกรดชิ้นส่วนนะคะผมนี่เลยอ่ะเงินไม่พอละไปคุณพี่หาไปกระโดดเซิร์ฟ ขอสไลด์นี้ได้ปะโอ้โหสไลด์ไม่โดนทุกทีเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ค่ะเดี๋ยวเล็งใหม่เนาะ ปึ๊บอย่าติดโอ้โหติดแยะ เนี่ยติดอีกแล้วมันทำให้ได้น้อยคุณผู้ชมอะไรวะดำๆวะน่ะเพื่อนเราปะวะน่าจะเป็นเพื่อนเรานะคะคุณผู้ชมสไลเดอร์ตรงนี้หน่อยเปิบไปเลยโอ้ย เอาก็ให้สุดเอาให้สุดก็ให้สุดเรียบร้อย600กว่าคุณผู้ชมเยอะเลยล่ะ650นะคะรอบนี้มาซื้อตรงนี้ได้ปะวะซื้อป่ะนะคะ อ๋อถ้าอยากเวลเพิ่มก็ต้องมาซื้อตรงนี้เนาะเวล3ก็คือ 4,000 คุณผู้ชมนะคะ โอ้ยตัวอะไรวะทำไมมันหมุนแบบนั้นล่ะโอ้ยรอบนี้พี่มี2หัวคุณผู้ชมนะคะเลิศ ฮึบนะคะสไลเดอร์นี่โอ้โหสไลด์ไม่ทันไหวชิบหายแล้วเอ้ยเอาหนักเอาให้หน่วงๆครับคุณผู้ชมปึ้งอย่างนั้นล่ะพี่ สวย นะคะตอนนี้จะ300คุณผู้ชม มากระแทกตรงตะปุ่มตะป่ำนี้หน่อย400กว่าคุณผู้ชมสไลเดอร์ตรงนี้อีกนิดนึงไปปึ้งโอ้เจ็บอยู่คุณผู้ชมเฮ้ยอะไรกับปุ่มระเบิด ไม่โดนปุ่มระเบิดปึ้ง700กว่าเราเวล2ไงคุณผู้ชมชิบหายแล้วว่า มันไปไม่ได้แล้วล่ออะไรวะโถ เสียดายว่ะ ตรงนี้มีสไลด์อยู่ ไปคุณพี่หาตัวสไลด์ไหมสไลด์ตรงนี้ค่ะปึ้งพุ่งไปเลยคุณพี่ครับผมปึ้งโอ้ยเบาอยู่ยังเบาอยู่หนูขอแรงๆได้ไหมคะ ทำไมคุณพี่ให้เบาขนาดนี้กระแทกไปอีก ตะปุ่มตะป่ำตรงนี้ขาดไปอะไรเบอร์2อะไรมาเลือกตั้งอะไรตอนนี้ฉันกำลังอัดเกมอยู่ โดนระเบิดโอ้ยไม่โดนระเบิดอีกนิดเดียวเองอะเฮ้ยนี่มาด่านใหม่แล้วนะคะ หุยทำไมไม่โดนสไลเดอร์โดนหนามโดนหนามหน่อยโดนหนามหน่อยตึงอุ้ยต่อไปต้องเวล5คุณผู้ชมปึ้งนะคะเพลพันกว่าบาท ลุยกันต่อครับผู้ชมอุ้ยแต่ก่อนนั้นลืมเอาสไลเดอร์แบบคุณผู้ชมเอาไงดีไม่เป็นไร นะคะไม่เป็นไรค่ะสไลเดอร์นี้หน่อยโอ้โหไม่โดนว่ะ ไปเอาให้ตะปุ่มตะป่ำค่ะเอาให้โดนตะปุ่มตะป่ำนะคะสไลเดอร์ไปสไลด์หนอนไปปึ้งไม่โดนระเบิดอยากโดนระเบิดมากเลยว่ะ นะคะไม่แม่นเลยอะทำยังไงให้แม่นดีกระแทกสไลด์อีกลูกอย่างนั้นละพี่สวยเอาสัก1,100ได้ไหมครับพี่โอ้โหไม่ถึงว่ะ50 1,760ต้องเก็บเงินให้ได้ 4,000คุณผู้ชมสไลเดอร์ไปเลย มาดิไอ้น้องจะแข่งกับพี่ปะละจะแข่งกับพี่ปะละพี่ก็ไวเหมือนกันนะครับน้องสวยครับผมนี่ครับ โดนตะปุ่มตะป่ำไปเลยครับผมสไลเดอร์แบบสวยนะครับไปเลยเอาให้แรงโดนระเบิดไปได้อยู่ไปค่ะสไลเดอร์ตรงนี้อีกรอบนี้สวยครับผมกระแทกแบบแรงๆไปเลยครับผมชอบแรงๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมได้น้อยจังอะ หรือว่าตัวเราปิวเยอะเกินไปคุณผู้ชมนะคะตัวอาจจะปิวเกินไปไง เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งซื้อตัวก่อนอย่าเพิ่งสไลด์ <laughs> ไม่เป็นไรสไลด์สักรอบหนึ่งวิไอ้น้องจะแข่งกับพี่เหรอไอ้น้องก็มาดิครับ ถ้าน้องอยากจะแข่งกับพี่ก็มาดิครับ พุ่งทะยานไปเลยสู่ความว่างไกลโพ้นเอ้ยไม่โดนระเบิดเอ้ยโดนระเบิดไหมไม่โดนแล้วโดนซ้ำขอบใจมากไอ้น้อง ที่มาซ้ำศพพี่นะคะทำให้มันเงินมากขึ้นเดี๋ยวก่อนไอ้น้องติดแต่พี่ไม่ติดนะคะไอ้นั่นมันน่าจะเป็นปุ่มดักคนแน่เลยค่ะ มันดักเรานะคะรอบนี้ได้เยอะว่ะคุณผู้ชม 1,500 เลยนะครับผม 1,600 ลดคุณผู้ชมเรามาซื้อตัวกันดีกว่านะคะเวล3เนาะปะ นี่ตอนนี้เราเวล3เดี๋ยวกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นงูเหรอ เวล4นี่คือ 37,000เลยนะคะ มาอัปเกรดตัวนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมจ๋าอันนี้อัพเป็นเวล5นะคะนี่เลย อัพไปให้หมดไปลุยกันค่ะคุณผู้ชม หุยนี่มันตัวอะไรลามะปะน่ะ ไปสไลเดอร์ไปค่ะตอนนี้จะเป็นหนอนนะคะหนอนกระเด็นค่ะหนอนกิ้งโอ้โหสุดยอดกระแทกไปเลยค่ะเอาให้ทุกส่วนเอาให้ทุกส่วนตอนนี้700แล้วค่ะผู้ชมอย่างนั้นแหละแรงมากลูก อย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละโอ้โหแรงเกิน แรงจนลืมกระแทกเปล่าวะ 1,500แล้วคุณผู้ชม สวย 1,700นะคะ หุยรอบนี้โบนัสเปล่าวะโบนัสคุณผู้ชมรอบนี้เป็นโบนัสเอาให้จึ้งๆมันคูณ2คุณผู้ชม นะคะรอบนี้คูณ2เอาแบบจึ้งๆเลยอุ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยจะมาค้างแบบนี้ไม่เอา เฮ้ย คูณนะเว้ยตานี้มันขู่ อุบาทเกินรอบเมื่อกี้คูณแม่งค้างกูจะบ้าตายบุญมีแต่กำบังว่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาใหม่ กระแทกตะปุ่มตะป่ำไปคุณผู้ชมจังหวะนี้สไลเดอร์ครับผมเอาให้แรงกระแทก แรงอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณผู้ชมต้องโดนกระแทกด้วยนะคะไปโดนตะปุ่มตะป่ำไปอุ้ยมาติดอะไรตรงนี้ล่ะขยันติดขยันอะไรเนาะชีวิตเนาะโอ้ย อุ้ยรอบนี้ 2,000 เลยเหรอโบนัสแตกว่ะคุณผู้ชมรอบนี้ได้ 2,000 ว่ะ เหวี่ยงครับจังหวะนี้เหวี่ยงปึ้ง 2,600 แบบเลิศๆแบบเก๋ๆนะคะ ตัวอะไรอยู่นะเศษซากเศษอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดคุณผู้ชมจังหวะนี้พี่สไลเดอร์ว่ะพี่สไลเดอร์แล้วก็ไปเลยครับจังหวะนี้ปึ้งนี่สวยเฮ้ยมาติดอะไรตรงนี้ติดไม่ได้คุณผู้ชมห้ามติดกระแทกไปกระแทกไปปึ้งปึ้งสไลเดอร์สไลเดอร์หนอนไปปึ้งแบบนี้ละแบบนี้แหละกระแทกให้หมดนะคะสไลเดอร์ไปไอ้น้องมึงจะแข่งกับพี่ปะล่ะมึงจะแข่งกับพี่ปะล่ะเฮ้ยนี่ 1,500 1,600แล้วกระแทกให้หมดกระแทกให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด นะครับผมนี่ปึ้งไอ้นั่นมันไปนู่นแล้วว่ะคุณผู้ชมมันเวลเยอะกว่าเรานะครับมันไปนู่นแล้ว แป๊บหนึ่งเรามาอัปเกรดกันก่อนคุณผู้ชม นี่เดินสไลด์ไปเลยนี่เรียบร้อยอัปเกรดให้หมด นี่มีเงินเยอะไงอัปเกรดให้หมดค่ะ ยิ่งอัปเกรดเราจะยิ่งสามารถเก็บเงินได้เยอะมากขึ้นนะครับผู้ชมนะอัปเกรดไปเลยมีเท่าไหร่ก็อัปเกรดให้หมดเลย เขาเรียกว่าอะไรลงทุนกับตัวเองดีที่สุดนะคะนี่คือการลงทุนกับตัวเองไง นะคะอัปเกรดกระดูกนะคะเลิศเกินเป็นการทำร้ายตัวเองที่ได้ตังค์นะคะทำไมรู้สึกว่าตัวเรามันแปลกๆว่ามันมีหัวด้วย <laughs> คิดไรยะ ยาวๆมีหัวมันเหมือนอะไรเนาะมันเหมือนหนอนชิเมโจไดนะคะหนอนจริงๆหนอนที่มันอยู่ตามต้นไม้อะคิดอะไรอะฮะ น้องคิดอะไรกันเอ่ยไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกันน้องจะคิดอะไรเฮ้ยตอนนี้ 1,700 แล้วนะคะจะ 2,000 แล้วค่ะโอ้ยการอัปเกรดตัวเราเนี่ยทำให้เราได้เงินมากขึ้นหุยจะ 3,000 ละไอ้น้องมาติดเลยตรงนี้ โอ้โหเอ้ยขอบใจมากอุ้ยทุกคนนะแล้วเกมตัดจบไปแล้วโอ้โหไอ้น้องคนนั้นมันอุตส่าห์กระแทกเราให้ลงไปนะครับผู้ชมนะ เฮ้ยเสียใจจริงๆนะคะไม่เป็นไร มันจะติดอะไรกันนักกันหนาล่ะเฮ้ยสไลด์ไหมสไลด์ไหมไม่โดนสไลด์ครับคุณผู้ชมครับ แล้วตัวกูยาวมันติดอะไรแบบนี้ล่ะเฮ้ยรอบนี้ติด2รอบนะคุณผู้ชมนะปกติไม่ค่อยติดนะ อุตส่าห์แซวทีเดียวว่าเหมือนอะไรก็เขินมั้ง <laughs> เขินนะครับติดเลยไม่กล้าเล่นเลยคุณผู้ชมไม่น่าแซวมันเลยอ่ะ เอาเลยกระแทกไปเลยลูกปึ้งนะคะเอาให้ช้ำไปเลย <laughs> เอาให้ช้ำเอาให้ชองเอาให้มองปึ้งระเบิดไปเลย สวยครับพี่แบบนี้ล่ะยาวไปครับผมกระแทกให้หมดเก็บให้หมดค่ะตอนนี้ 3,000 แล้ว 3,000 แล้ว 4,000 เลยไหม 4,000 เลยไปคุณพี่ 4,000 ไปเลยเอาไปเลยปึ๊บนี่เป็นไงนี่ 3,000 กว่ายังดีคุณผู้ชมโอ้ยกูนึกว่าเชียร์มวยคุณผู้ชมอ๋อแป๊บหนึ่งดิจะไปอัปเกรดตัวสักหน่อยคุณผู้ชม มึงจะไม่ให้เวลากูไปอัปเกรดตัวเลยเหรอฮะนี่กระแทกไปหมดนะคะหมุนไปเลยหมุนติ้วเป็นนาฬิกาทราย นะครับผมกระแทกกล่องไป1กลุ่มนะคะกระแทกกล่องไป1กลุ่ม เก็บให้หมดครับผมนี่เก็บให้หมด ปึ้งเอาให้หมด ตะปุ่มตะป่ำก็เอาให้หมดครับผมนี่กระแทกให้หมดสไลเดอร์ไปเลยน้องปึ๊บจังหวะนี้แล้วไงพุ่งนะครับจังหวะนี้พุ่งแล้วไงระเบิดไม่โดนไหมโดนไม่โดนนะคะตอนนี้ 3,500 4,000 ค่ะจังหวะนี้ แตะ 4,000 คุณผู้ชมไม่ธรรมดากันเลยเดียวเชียวเฮ้ยไอ้น้องอะไรอ่ะไอ้น้องมันแรงอ่ะแรงอ่ะน้องคิดว่าน้องเจ๋งอ่ะก็อุ้ย 5,000 บนรอบนี้โบนัสแตกคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งโอ้ยจะไปอัปเกรดสักหน่อยเราก็ลืมไงคุณผู้ชมตอนนี้มีเงินหมื่นกว่านะครับคุณผู้ชมนะยิ่งอัปเกรดเราจะยิ่งได้เงินเพิ่มนะครับคุณผู้ชมหอมลูเบอร์รี่ลูเบอร์เลอร์ <laughs> เพลงอะไรอ่ะเพลงกำลังดังใน TikTok อ่ะน้องๆเคยฟังปะล่ะเพลงนี้ขอเพราะนะเพลงนี้ขอเพราะของไม่ธรรมดาคนแต่งเพลงเขาเก๋เกินนะครับโดนระเบิดปะล่ะถ้าโดนระเบิดนี่คือได้เยอะนะคะ ก็คือไม่โดนไงไม่โดนไม่เป็นไรอย่าติดอย่างเดียวก็พอนะครับผมตอนนี้ 3,000 แล้วสไลเดอร์สเลอร์ไดไปเลยอู้นี่แหละเอาปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ย 3,700 คุณผู้ชมยังดีว่ะก็ยังดีอยู่นะคะ 4,000 เลยแตะ 4,000 กว่าเลยนะครับผมอย่าลืมแป๊บหนึ่งขออัปเกรดก่อนแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมอย่าพึ่ง อัพให้หมดครับผมนี่อัพให้หมดส่วนหัวส่วนหางส่วนกลางส่วนตัวอะไรอัพให้หมด เดี๋ยวนะซี่โครงมันอัปเกรดเกินไปปะ ไปรอบนี้พี่ได้เยอะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมแล้วสไลเดอร์ตรงนี้อีกหน่อยนะไม่โดนสไลเดอร์ว่ะชิบหายละโอ้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมจังหวะนี้หนุนติ้วแล้วห่างโดนไปหนึ่งปุ๊บโอ้ตึงแบบนั้นแหละคุณผู้ชมขาอย่าติดนะ อย่าติดนะหนูขอร้องนะคะตบตะป่ำนี่ได้เงินเยอะสุดนะคะไม่ได้เงินสุดหรอก นี่ค่ะกระแทกไปสไลเดอร์จังหวะนี้สไลเดอร์เอาให้สวยเอาให้คุ้มนะคะเอาให้คุ้มปึ้งแล้วสไลเดอร์ไปอีกหนึ่งทีโดนระเบิดไหมโดนระเบิดไปหนึ่งกลุ่มนะคะสวยกระแทกตรงนี้อีกหน่อยนะคะสไลเดอร์ไปปึ้งนิดหนึ่งก็ยังดีคุณผู้ชมยังดีกว่าติดนะ ไปค่ะจังหวะนี้หมุนหุย 5,000 กว่าเลยโอ้หุยชิบหายแล้วติดโอ้โหถ้าไม่ติดนี่คือไล่หลายพันเลยนะเกือบ 6,000 เลยป่ะ ไปค่ะจังหวะนี้สไลเดอร์โดนหรือเปล่าไม่โดนสไลเดอร์ว่ะโอ้ยตายละ ไม่โดนสไลเดอร์ได้ยังไงชีวิตนี่ปึ้งไปเลยค่ะนี่กระแทกกล่องไปหนึ่งทีนะคะเอาหัวถูถ่ายไปหนึ่งทีนี่ค่ะโดนลวดหนามตรงตะปุ่มตะป่ำไปค่ะกิ้งไปเลยสไลเดอร์แบบแรงๆค่ะแบบนี้ละเอ้ยไม่โดนระเบิดว่ะ จังหวะนี้หมุนแล้วก็สไลเดอร์สไลแดนนะคะ ปึ้ง 5,000 กว่าแล้วป้าปึ้ง 5,700 คุณผู้ชมปึ้งสวยครับผมนี่ 6,000 ไปเนี่ยไม่ถึงอุ้ยรอบนี้โบนัสบอกคุณผู้ชม แม่งเอ้ยเสี่ยวติดอีกว่าคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ อย่าติดนะครับบอกเลยรอบนี้มีโอกาสได้หมื่นกว่านะผู้ชม ไปลุยฮึบอึบปึ๊บอย่าติดนะไอ้น้องเจอไอ้น้องเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่าติดนะขอร้องละ ปึ้งปึ้งปึ้งไปนะคะ 2,000 กว่าแล้วสไลด์แดนไปเลยปึ้งสวยเอ้ยอย่าติดเฮ้ยโอ้โหเสี่ยวติดว่ะสไลเดอร์ไปเลยคุณผู้ชมนิดหนึ่งก็ยังดีวะ 3,000 4,000 กว่าแล้วไปคุณพี่หาสวยเฮ้ยอะไรอย่าติดนะเอาให้สุดนะคะ ไปสุดค่ะไปโอ้โหแล้วไม่กระแทกอะไรเลยนะคะ 4,500 บวกอีก คูณ2เป็นเท่าไหร่เฮ้ยคูณเท่าไหร่วะคูณ3หรอ คูณ3ได้มา 13,000คุณผู้ชมเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อตัวใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมไม่อัปเกรดละนะคะ ปึ้งกระแทกไปหมุนมีความหมุนเป็นนาฬิกาทรายแล้วก็แทกกล่องโอ้ยจังหวะนี้แรงรอบนี้แรงหมุนติ้วเลยล่ะครับผมไม่โดนระเบิดไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้หยุดนะครับโดนระเบิดไหมตึ้งเรียบร้อยโดนระเบิดค่ะหนึ่งดอกนะคะ โดนระเบิดจะได้เยอะจริงนะบอกเลยปุ๊บอุ้ยตอนนี้ 4,400 แล้วคุณผู้ชมเอาให้สุดเอาให้หนัก นะครับผม 5,000 กว่าแล้วนี่ 6,000 เลยไหมคุณพี่ค่ะพี่ว่า 6,000 ว่ะ งานนี้ 6,000 ว่ะ 6,000 กว่า เราใกล้จะได้ซื้อตัวใหม่แล้วคุณผู้ชมนะ ไปครับผมเอาสวยเอาแบบกริบนะครับ เอาแบบเชิดๆเอาแบบกริบๆนะครับผมนี่ไปตึงนะคะเอ้ยหมุนมีการหมุนว่าตัวเราหมุนเฮ้ยมีคนซ้ำไม่เป็นไรทำให้เราไปแรงมากขึ้นนะคะ ไปครับจังหวะนี้ตึงกระแทกหมดไม่สนใครระเบิดด้วยไหมอุ้ยระเบิดน้อยหนึ่งโดนระเบิดนิดหนึ่งไม่เป็นไร จังหวะนี้สไลเดอร์ไปพุ่งไปโอ้ยสวัสดีน้องอุ้ยอุ้ยเริ่มลายตาแล้วกูเล่นจนเริ่มลายตาแล้วกู ปึ้งกระแทกตึง 5,700 นะคะเลิศอุ้ยโดนซ้ำศพว่ะแล้วเราก็ได้เงินเพิ่มนะคะแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปเพิ่งไปเพิ่งไป ซื้อตัวก่อนค่ะเท่าไหร่พอดีเป๊ะเลยคุณผู้ชมนะคะ รอบนี้นะคะเป็นตัวอะไรโอ้โหมีอะไรค่ะจัดคุณผู้ชมรอบนี้นะฮะสไลเดอร์ไปหนึ่งกลุ่มนะฮะ ปึ้งโอ้โหอย่างแรงอะอย่างแรงอย่าง แรงมากค่ะโอ้นะคะโดนตะปุ่มตะป่ำไปนะครับผมอุ้ยรอบนี้อุ้ย 3,000 ไวมากคุณผู้ชมโอ้โหแล้วโดนแบบอย่างจบโดนระเบิดไปหนึ่งกลุ่มด้วยนะคะอย่าติดดิอย่าติดนะคะจังหวะนี้อุ้ย 6,000 กว่าแล้วว่าเอาไง 6,000 กว่าแล้วรอบละ 10,000 เลยไหมคุณผู้ชม รอบละ 10,000 เลยไหมอุ้ยยังไงพี่ ไปครับคุณน้องขาเปิ้ง อุ้ย 9,000 กว่าเลยลดคือต้องเวล5มั้งคุณผู้ชมนะถึงเราจะปลดล็อกนะ ต้องเวล5ถึงจะปลดล็อกด่านใหม่คุณผู้ชมนะ ก็หมุนไปเลย หมุนแบบตัวพ่อแบบตัวแม่หมุนแบบไม่แคร์ใครนะคะหมุนแบบปลาดาวนะคะแบบเลิศๆโดนหินตะปุ่มตะป่ำไปหน่อยเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปน้องขาไปพุ่งสไลเดอร์สแลนดงไปเลยโดนระเบิดหน่อยไหมพี่ไม่โดนระเบิดแล้วมันหน่อยหน่อยใจมากเลยนะ ไม่โดนระเบิดแล้วมันนานน้อยใจ นะครับผมเอ้ยหมื่นแล้วอุ้ยรอบนี้ได้เยอะนะ ไม่โดนระเบิดแต่ได้เยอะนะคุณผู้ชมเอ้ยแท็กไปเลย ปึ้งนี่หมุนปลาดาวค่ะที่ 1,300 เลยหรอเล่นอีก5รอบคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะได้โบนัสทองนะคะอุ้ยเลิศเลยนะคะไปแป๊บเดียวเก็บเงินได้ 20,000 กว่าแล้วคุณผู้ชมสไลเดอร์สแลนดุ้งไปเลยครับผมนี่ปึ้งกระแทกให้หมดไม่สนลูกใครโดนตะปุ่มตะป่ำไปหน่อยนะคะอุ้ยติดอะไรไม่ติดดิน้องห้ามติดนะคะถ้าพี่ไม่ติดน้องก็ห้ามติดพุ่งไปเลยฟึ่งอุ้ยกระแทกเสานะคะกระแทกเสาแล้วก็หมุนไปเป็นจตุรีหมุนไปเลยนี่ปึ้งปึ้งต่อไปนะคะสไลด์ดาวไปปึ้งอุ้ยกระแทกขอบตอนนี้นะคะได้เงินประมาณ 9,000 แล้วนะคะอุ้ยไม่ถึงหมื่นหรอกพี่ว่าถึงหมื่นแน่นอนค่ะนะคะความเก๋มันต้องถึงหมื่นอยู่แล้วค่ะตอนนี้มีเงิน 33,000 ว่ะหรือว่าเราจะไปอัปเกรดโครงกระดูกอีกหน่อยไหม อัปเกรดกระดูกของเราสักหน่อยให้มันเป็นกระดูกเบอร์ตองกระดูกสตองนะคะ ทำให้เรานั้นเขาเรียกว่าอะไรนะมีอุ้ยเดี๋ยวก่อนใครอะขอบคุณมากน้องนะคะการที่เราชนกันจะได้เงินเพิ่มนะ เป็นการช่วยเหลือกันนะคะคุณผู้ชมนะไปพุ่งไปหูตัวนี้ 6,000 แล้วหรออุ้ยถึงตรงนี้ 7,000 แล้วคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็แทกกันไปกันมานะคะคุณผู้ชมนะ ทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะมาถึงตรงนี้แล้วหมื่นกว่าเลยหรอ 15,000เลยปะเนี่ยอุ้ยแล้วเพื่อนเรากระแทกกันเมื่อกี้คือแบบว่าโดน การที่เราโดนกันเนี่ยทำให้ได้เงินเพิ่มนะคะแล้วเพื่อนเรามากองอยู่ตรงนี้ปึ้งแล้วเราช่วยเพื่อนไปหนึ่งกลุ่มนะคะอุ้ย1,600เกือบ20,000คุณผู้ชมโอ้โห17,000แล้วถ้าเราได้คูณ2ละอุ้ยเพื่อนมาซ้ำไหมไม่โดนแป๊บนึงขออัปเกรดก่อน โอ้ยต่อไปอัปเกรดเท่าไหร่วะ140,000เลยเหรออุ้ยตัวอะไรอะเวล40เลยเหรอ โอ้ยเวล40คุณผู้ชมไอ้น้องคนนี้มันน่าจะเล่นมานานแล้วล่ะนะคะโอเคอัปเกรดไป อัปเกรดให้เป็นเวล5ให้หมดก่อน นี่อัปเกรดไปให้หมดค่ะเพื่อความปังเพื่อความอลังนะคะ เงินหมดพอดีค่ะปา คราวนี้ล่ะพี่ได้เงินเยอะมากกว่าเดิมแน่นอนคุณผู้ชม20,000เลยปะล่ะ ตาละ20,000แบบเก๋ๆเลยปะล่ะตามสไตล์ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวคลอดบุตรตัวให้นมลูกนะคะไปหมุนไปเลยค่ะคุณพี่หาจังหวะนี้ปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยตอนนี้2,000 3,000กว่าแล้วจังหวะนี้ slider landing ไปเลยปึ้งอุ้ยทำไมได้น้อยอุ้ยระเบิดไปเลยครับผมนี่เฮ้ยนี่อัปเกรดของกระดูกมาแล้วนะจะได้น้อยได้ยังไงอะ10,000กว่าแล้วคุณผู้ชมอุ้ยติดยังไงอะติดได้ไงอุบาทเกินขออีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมอีก2ทีเราจะได้ไอ้นี่แล้วนะคุณผู้ชมนะได้โบนัสนะ เดี๋ยวรอดูโบนัสก่อนปึ้งหมุนเป็นจานตุลีค่ะปึ้งปึ้งนะคะไป3,000นะครับผมตอนนี้ก็ slider landing ไปเลยตึ้งไปครับผมที่หมุนแรงเวอร์ นะคะหมุนแรงเวอร์8,000แล้ว slider landing ไปเลย10,000กว่าแล้วคุณผู้ชมนะคะโอ้โห นะคะถึง15,000ปะเนี่ย พี่ว่าอาจจะถึงเปล่าวะ ถึงไหมไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม13,000มาอีกหนึ่งตาคุณผู้ชมเราจะได้โบนัสนะครับผมอุ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ยเวล40เลยนะคุณผู้ชมนะกว่าเราจะได้ตัวแบบนี้นะ มันก็จะหมุนแบบแรงมากอะคุณผู้ชม โอ้ยแล้วมาติดอะไรตรงนี้ล่ะโอ้โหดีนะไม่โบนัสอะรอบนี้โบนัสว่าเป็นตัวสีฟ้านะคุณผู้ชมนะ slider landing ไปเลยปึ๊บนี่ slider landing แบบแรงๆนะคะเฮ้ยอย่ามาติดนะอุบาทเกินนะคุณผู้ชมนะจะมาติดอะไรล่ะ ติดไม่ได้ไม่อนุญาตให้ติดนะคะคุณผู้ชมนะมาถึงตรงนี้แล้ว4,000กว่าเลยเหรอวะเกินไปคุณพี่ค่ะ วิแล้วรอบนี้คือแบบบวกเพิ่มโอ้โหเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าคูณเปล่าวะไม่น่าจะคูณแหละพี่ว่าไม่คูณแน่เลยมันอาจจะเป็นตัวอะไรอะที่ทำให้ความเสียหายแล้วอะไรอะอุบาทเกินมาติดอะไรตรงนี้อะ โอ้โห วิมันคูณนี่คุณผู้ชมหูยคูณเยอะด้วย คูณ 98,000คุณผู้ชม นะคะเราจะมีตังเก็บมาซื้อนี่แล้วนะคะเดี๋ยวซื้อเก็บตังค์ซื้อเวล5เอาล่ะคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะเจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยว part หน้าพี่จะอัปเกรดให้เป็นเวล5ดีกว่าคุณผู้ชมนะคะเราจะมาดูความอลังการของมันกันนะคะคุณผู้ชมนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้ว